มาหารอเบิ่ง ต้นกระเจียว ใบไม้ กองอากลาก มีบ่น้อมีแต่ โอ้มีแต่ข้องไม่ออกกันหาเก็บผักหวาน <laughs> ข้องหลอดหลอดหลอดไป หวานก็บ่มีดอกเนี่ยหวน <laughs> เจ้าเก็บ เก็บดูหลายก็เลยบ่มีเหลือแต่ต้นมัน ฮะ <laughs> อย่างซื้อมัน
ผู้ลู่นางอ้วก
เออ
รู้จักว่าผู้ลู่นางอ้วก อันนี้อึ่งเผานี่
เออหวานอึง
มันหลายพวกดอกผักหวานนั่นน่ะ
มันมีแต่ต้นมัน ผักหวานก็มีแต่ต้น
ผักหวานเนาะอยู่นี่
ก็เจ้า เก็บบัวเศร้า
กูไม่ใช่แนวเหลือได้กูไม่ได้กูจะเกิดไปกันนั่นนี่เนาะ
อืม
ผู้ลู่นางอ้วกนี่
<laughs> คันบ่เห็นใบมันบ่นั่นดอก
มันไม่งานมันไม่มันงานเลย
คันเห็นเงาเห็นใบแล้วแม่นแล้ว
แล้วหนึ่งวันมันงาน นี่ มันเดินขึ้น นี่มันมันเกิดนี่
มันก็เลือกหม้องเกิดอยู่กระเจียวก็ได้ อืม อืม ต้นผักหวาน มีแต่ต้นผักหวานก็ได้ อาจารย์ไม้มากวนเนี่ยเนี่ย เอาเสียมมา หันไหม เสียมมาเสียมมา เอาหวานอันนี้แหละเฮา
พ่อนะบ่ ของแท้อยู่อ่ะ
หวานดึง
โอ้แนวบ่อึดบ่อยาก
<laughs> มันบ่ได้เอานี่แล้วเมียปลูก
บักอึ้งเผามันบ่อึดแล้วบักอึ้งเผา
<laughs> เอามันหวานดึงนี่แหละ
อยู่หม่องเฮาขึ้นน่ะเบ้ย มีแต่แนวเดียว
<laughs> มันหวานดึงนี่แหละ
แนวเดียวเว้ย แต่บักอึ้งหมก
หวานอึงหวานอึง
ของดีเด้อนี่มันของเด่นเด้อนี่เด้อ
เออ
อยู่ย่งของกับพันเด้อนี่ นี่ละของแท้
ของเทของเท
อยู่ยงคงกระพัน
หวานดึงหวานดึงเข้า
มันคนเอามาปลูกบ่ปัว พี่ปัว
ฮะ
มันคนเอามาปลูกบ่มันเกิดเอง
บ่บ่ธรรมชาติของมัน
เมื่อวานนี่ยัง
หวานดึงครับ
หวานอิง
นี่นี่
หวานดึงเข้า
นี่เป็นหัวได้เพิ่นนั่นนี่นี่
หวานดึงเข้า
เรียกไปยังก็ต้องเรียกละกัน
แต่ว่าผมเห็นในโทรศัพท์เขาว่าเป็นพวกยงคงกับพันซุ่มนี่
นั่น
ทีนี้ เพราะน่ะปูมันหลายล่ะ
อืม
ถุงยางก็บ่มาบ่แน่หน่อยละถุงแต่
หวานอิงสิ
หวานดึงเข้า
อึ้งเผาอึ้งอย่างนี้ ผมเห็นเขาไม่เห็นในโทรศัพท์ว่ามันเป็นของขลังนะเป็นพวกยงคงกับพัน คุณน่ะ
หวานดึงเข้า
มันเกิดเป็นธรรมชาติเนาะ
ซุ่มนั่นตีบ่แตกตัวซุ่มนี่
เนียนมันอยู่นี่ก่อน
เอาไปเฮ็ดไอ้หวานเหนียวหวานคงกระพัน
อันนี้
ตีแต่ไรไข่ขึ้นคือเอื้องนี่
อันนี้ไม่นางกปูนี่
<laughs>
นี่นะ
ทูลู
กูรู้นักว่าน้อย
<laughs> ทูลูนางวัว
กูรู้นางน้อย คนชื่อนั่งไอ้ต้น
เอาเขาเจ้ากวนนี่ยัง
จำไม่แล้วหาคุดมัน
สาง
มันก็ต้องเกิดที่เดียวกัน
มานี่เป็นดงบัด โคกแล้วก็ดง อืม มีดอก กระเจียวก็ได้ หายาก <laughs> โคกสำใดสำหนึ่งบ่มีดิ โอ้มันละหายากแท้บัด
นี่หลอกเอาอยู่
ฮะ
หลอก
เอออีหลอก
อยู่ต้นนึงนั่นต้นนึงรอรถ
ใช่เลยสั่นไหม
เสียมผู้ใดมีเสียม
เสียมมาเสียมมา
หรือเสียวอีหยังน้ำเรื่องคักหลาย
ให้แล้วอีหลอก เอาอยู่อีหลอก
เอาแม่นเอามาอีหลอกเอาอีหลอก ต้นนึงอีหลอก ไปหาเลาะบ้าวานกู น้ำน้ำสั้นทงหน้า
พอแล้วดอกกระเจียวบัดนี้
นั่นว่าแล้วต้องจับ
<laughs>
มาแล้ว
พ่อฮอดก่อย เหีย
หัวมัน
ก็
เจ็ดร้อยให้มันได้เจ็ดดอก
ก่อยหัวขั้น
ก้อยต้อน
อยู่หันสองดอกอยู่หันสองดอก
เอานี่
ก่อยก่อย
ไหนน้ำมัน พอกระจกมาแม่แม่นโอ้ยนายพวกผู้งกผู้หลักกระจกมา
อืม
ไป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 เดี๋ยวให้ดอกเงินเดือนมันไม่กินให้ดอก โทรศัพท์ผู้ละกับลูกกับหลานคนละข้างมานี่
เฮ้ยเสียงผู้ไหม อันเดียวกันเลยบอก
นี่แต่เสียงผมเหล่ามานั่นน่ะ
เอา
บักจกบักจก
จกมา
เอามาแม่
กูเลิกๆกูกว้างเพราะว่านี่กูกว้าง หัวจะเป็นหัวของหัวมันแจ้งกูเลิกๆอย่างเงี้ย พูดน้ำพยบุญ
โอ้ยามนี้มันบ่มีใบเนาะ
มันบ่ทันได้เกิดใบ
มันก็ได้เกิดใบยังมันบ่เกิดดอกอะไรเนี่ย
ผู้บัง ไม่ยืนไว้ผมสิย่างหาให้
เอาไม่เสียบไม่เสียบไม่เสียบไว้
ไว้ปลาสิจำได้ ปลาไหลปลา
ไม่เสียบ
โอ้ยนี่จะได้
โอ้ยตลาดไทยมีช่องนี่เลยบ้านนี้ไปเจอตลาดไม่ช่องเลย นี่ครับไปนี่จะได้ไปถามเบอร์ทั่วไปต้น
ช่องตลาดไทยพุ่นนะ
ตลาดไม่คล่องเนี่ย
เมืองทองมันยังหน่อยช่องตลาดไทยได้กรุงเทพด้วย
อุดรกรุงเทพเป็นบ่
แม่น
โอ้
ในบน
เออ
จะได้ไปเที่ยวกันนั่นนั่นที่เราด่าของมัน
เป็นอาจารย์
นี่เป็นแม่มันด่าเจ้ามัน
อืม
โอ้ยจะเห็นหมอมันเห็นหมอ
มันมักอยู่พวกเขียนเนาะ
มักโขกจังซี่นั่น
เอาอีพอ
เออนี่แหละ
กระจกมันจะได้เมียวัดน้ำบูบูกระจกก็ได้
อ่า
กดเที่ยงก็ได้
ยังสิร้อนอยู่เรื่อย
กระจกวัดเนาะอยู่กับของวัดเนาะ น้ำใจจ้ะ
เสียมใหญ่สามดวงกัน ดวงหนึงอัน
เอา
เอาให้พ่อใหญ่ดอนไปจ้าก็ไปไว้ตายใส่หั่นก็ได้
มันหายากปานนี้
นั่นนั่นดอกนึง คูณจังเทิง
ไว้ถ้าขี่พระเลย
ไม่ได้ไปต้มตลาดเรื่องข้องบ่
แกนพอดีเนาะ
โอ้ยไปไกลได้อย่าไปขี่มาป้าขอไปขี่ไปไกลได้ขี่มานี่ได้มานี่ได้
พวกว่าจะไปทั้งหลายด้วยบ้านวัดพระวัดทงไงเนี่ย
เวลาวัดโคกเห็นไหม
นี่นี่ลองดู
วัดปูสีแม่พญบุญ
อืม
นี่ผู้มายืนไว้นี่มายืนอยู่ที่
ก่อยก็หลายก็ก่อย
นี่น้อย
ก่อยว่าดอกว่าเท่าไรอยู่
<laughs> หลายคักแล้วอยู่วัด อยู่เลาะสาเนี่ยมีแต่หัวก่อย
แต่พักกัดแต่พักกัดเจียวก็ บ่มีหมองนั่งแล้ว
มันสิหลายอยู่ดอกว่าได้แท้
หลายอยู่ นี่นี่นี่อันนี้แม่นบ่นี่ นี่นี่นี่เป็นจุ่มเลยนี่ นี่เป็นจุ่มเลยนี่กำลังขึ้นแม่นบ่ว่ามันแม่นอยู่เด้เนาะ แม่นบ่
กระเจียวบาน ตอนนี้มัน
ตอนนี้มันมาจากในกระเจียว นี่นี่นี่คนนี้
นี่ดอกนึง
นี่ดอกเลย
นี่ดอกนึงนี่นี่นี่นั่น นี่ดอกนึง
พูดไหวเจ้าน้อย
โอ้ยขากลับสิบ่ได้ย่างบ่ฮะไม่ใช่หลายแบบ
งานงานเป็นน้องรถมาก
นี่นี่กำลังโป่งอยู่
นี่นะ
โอ้ยมันหลายอยู่มันเหมือนโป่ง
แม่น
กำลังโป่งพอรอไปแล้ว
หวานอึ้งเปาะ
งานเป็นเสียน้ำย่อมที่แถวหน้าน่ะ
คนบ่หาทั้งนอกคนหาทั้งในทั้งในทั้งใน
นี่คนปีบ้านไปหาก่อนเด้อไม่กระดาษ โอ้ผักหวานมันคือมาอยู่ใกล้ปากดีแล้ว
ไม่ยังอุดปูดอีเปียดนี่ <laughs> ไม่จิกตัวนี่ พ่อใหญ่เวสสุวรรณ แม่ธรณี
ไปหาแจ้แม่ยังต้องมาหาตัวคนนี้มันอยู่ อันนี้มันยังนอนในคุกอยู่ก้อนนี่
เอาเวสสุวรรณมีสองสีบ่
หรือว่ายักษ์แดงยักษ์เขียวอันนี้
โอ้
แดงยักษ์เขียวยักษ์ขาวคนนี้
<laughs> ขาวกับพี่บ่
ขาวแดงเขียวเลยเนาะ
แดงเขียวขาวบ่ เวสสุวรรณโน ติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา ยักข พันตา พัท ภูริโต เวสสะภูสะเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ เวสสะพุทธะเวสสะพุทธะ เออ กำลังต้มมาม่า พาครูบาอาจารย์มา ขุด อีหลอกขุดกระเจียวไปปลูกไว้วัด เดี๋ยวนี้กำลังต้มมาม่าอยู่สันเพน ครูบาอาจารย์ก็เข้า พาเข้าดงไปหมดแล้ว เพิ่นกำลังไปหาอัน ต้นกระเจียว อยู่ในป่าในดงผักอีหลอก ได้หยังก็เอาเนาะของป่าไปปลูก นี่ก็ได้กระเจียวแน่ได้อีหลอกแน่ก็บ่ทันหลายปานใดดอก ช่วงนี้กำลังสิ ฉันเพลเนาะ กำลังฟดอ้อๆไฟบ่แห้งบ่